วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทย มีอากาศร้อน โดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นบางพื้นที่ไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทย ตอนบนในขณะที่มีลมใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าว สำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามัน ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย อันหนึ่งในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 เมษายน บริเวณประเทศไทย ตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ทำให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทย ตอนบนในขณะที่ประเทศไทย ตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อน